สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พานำโชคครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์ ท่านผู้ชม นะพามารับชมครับ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหาอาจารย์สิงห์ต่องวดแล้วนะครับมื้อนี้ครับ พามาให้อาจารย์ย้ำโค้งสุดท้ายด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ เข้ามาตั้งแต่งวด หกห้า แล้วก็ห้าหก เข้ามาสองงวดติดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่พี่น้อง นะครับ หลุดเท่ากับว่าหลุดพี่น้อง ยามเข้าเราก็ชื่นชมนะครับยามไม่เข้าเราก็ให้กำลังใจนะครับมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับจังเข้าไปฟังเข้าไปชมน้ำกันนะพี่น้องเนาะมาให้อาจารย์เน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์สิงห์ท่านผู้ชมนะครับ พามาย้ำโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่
ครับ
หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อไก่เขามาแล้ว นะครับมาหาอาจารย์สิงห์ตองวดแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เข้ามาสองงวดได้พี่น้องเด้องวดหกห้าตรงๆแล้วก็งวดห้าหกมาให้ห้าหกตรงๆอีกตัวเน้นพร้อม
ครับ ครับผม
งวดที่ผ่านมา หลุดพี่น้อง
ครับ
นะครับบ่เข่าคือบ่เข่าได้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับผม
นะครับจากใดกับคอมเมนต์สุภาพพี่น้องนะครับงวดเข่าก็มีงวดบ่เข่าก็มีนะครับเพิ่นก็อยากให้ถูกสู้งวดพุ่นละเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แอบ นะครับคอมเมนต์สุภาพพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันนะครับย่ามบ่เข่านะครับยามเข้าเราชื่นชมนะครับย่ามบ่เข่าให้กำลังใจกัน อ่า
ครับ
เอามื้อนี้มาให้เน้นให้ย้ำให้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
โค้งสุดท้าย อ่านะครับท่านผู้ชมมาฟังน้ำกัน บ่าวเฒ่ามาหาอาจารย์ต้องงวดแล้วล่ะ เป็นในอาจารย์งวดนี้ฝันดีบ่มั่นใจบ่
มั่นใจอยู่ครับ
อ่ามั่นใจอยู่เนาะ
ครับฝันก็คืออยู่
ฝันก็คืออยู่
เออเดี๋ยวจะ
มั่นใจตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
ใจตามสูตรครับ
อ่าผู้เพิ่นให้เพิ่นก็มั่นใจแล้วพี่น้อง
ครับ
คือบ่าวเฒ่าว่า ถ้าเฮามักถ้าเฮาชอบเบิ่งแล้วถูกใจตรงใจเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับบ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งไว้ก่อนเออจะแม่นของเพิ่นบ่น้อจะมาบ่น้อ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามักก็หาไว้เลยนะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอามามาฟังน้ำกันบาดนี้พี่น้อง
ครับผม
เออ เบิ่งนี่บ่ได้ให้เบิ่งสูตรบ่มื้อนี้ ก็บ่เป็นหยัง
เบิ่งบ่
อ่าเอาเอาเบิ่งสูตรนำอาจารย์จักหน่อย
เบิ่งสูตรเนาะเออ
สูตรไอ
บ่เออ เดี๋ยวผมให้เบิ่งกัน
เอาต่อสูตรไอ้ที่อาจารย์จับหลักมากกับแม่นเด้
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
ท้ายสามตัวนะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับแม่นครับ
อ่าคืองวดเมื่อกี้เนี่ยหกสี่หกมันบ่อาจารย์
ครับ
เออเอาสูตรนั้นมาไล่ให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ได้อาจารย์
เออเนาะเบิ่งเบิ่งประกอบไปเนาะ
อ่า สูตรวิเคราะห์
ครับสูตรวิเคราะห์ครับผม
เห็นว่าอาจารย์วิเคราะห์งวดที่แล้วนี่ก็มาถึง มาหกนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สามห้าหก สามห้าหกกับมาหกอยู่ได้มาหกสองตัว
เสียง
อยู่บนอาจารย์
เดี๋ยวผมมึงแป๊บนึง
อืม
ไม่ได้เตรียมไว้ซะละ
บอยู่กับว่าเป็นยังอาจารย์สรุปให้เพิ่นไปเลย
บัวอยู่เลย
บอยู่ไปอาจารย์เอาสรุปไปเลยอาจารย์
บัวอยู่ หาบ่เห็น
อ่าเอา
อยู่ไส
ชุดนี้แหละพี่น้องเบิ่งชุดสรุปไปเลย
อ่ะ สุดสรุปครับ
อ่าบ่ได้เปลี่ยนแปลง
บอครับ
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนยืนเลย
ยืนตัวเก่า
ครับ
เอา
วิ่งบนไปที่หกกับเจ็ดครับ
หกกับเจ็ด
ลักลอยไปที่ห้ากับเจ็ด
หลักร้อยห้ากับเจ็ด
ครับ
ครับ
จับคู่ให้ก็คือหกห้า
ครับ
หกเจ็ด
ครับ
หกสอง หกสาม
ครับ
เลขกันคือหกศูนย์กับหกเก้า
การหกศูนย์กับหกเก้า
ครับต้องให้เด่นภายในวงกลมภายในสี่ตัวนี้
คือบนนี่มั่นใจถ้าวิ่งวิ่งเม็ดเดียวคือหกเลย
วิ่งหกมั่นใจหกครับบน
อ่า เจ็ดนี่คือปตัดออกไปเลยเจ็ดนี่
หกนี่มันจะมาเป็นหลักสิบครับ
หกมาหลักสิบ
งวดนี้มั่นใจหลักสิบคือหก
อืม ครับ
ตัวหลักหน่วยบ่ยังบ่มั่นใจภายในสี่ตัวต้องต้องจับใส่ครับ
อ่า ครับ
มันจะมีหกห้าหกเจ็ดหกสองหกสาม
อ่า ครับ
ตัวหลักร้อยนี่ได้ห้ากับเจ็ดผมมั่นใจไปที่เจ็ด
ครับ
เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสามเจ็ดหกสองเจ็ดหกเจ็ด
ครับ ครับ
ตัวเลขมั่นใจอยู่นี่ผมว่าเจ็ดหกห้ากับ
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกเจ็ด
เอาเจ็ดหกเอาคือขีดเจ็ดหกสอง
เลนสามคู่นี่ครับเจ็ดหกห้าเจ็ดหกสองเจ็ดหกเจ็ด
อืม เอา เน้นให้เพื่อนอาจารย์เอาตัวที่เน้น
ครับครับ
อ่าโค้งสุดท้ายเลยเด้นะครับย้ำให้
โค้ง
เอฟ ซี
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เอา
ถ้าสองตัวนี้เม็ดเดียวตัวใดชุดไอ ชุดไอ ไอชุดไอ ชุดบน
ชุดบนนี่ ถ้าว่าเป็นหกห้ากับหกเจ็ดครับ
หกห้ากับหกเจ็ด
ครับ
แต่ว่าให้เม็ดเดียวก็คือหกห้า
เม็ดเดียวหกห้าครับ
อืมแต่ว่ามั่นใจหก
มันใจหกหลักสิบ
บนมั่นใจหก
ครับ
อ่าหกหลักหกหลักสิบพร้อม
หกหลักสิบ ครับหกหลักสิบครับ
มั่นใจหกหลักสิบ
เพราะว่าเลขบนต้องติดหก
จะมาแต่หกหาหกสี่อยู่นี่บ่อาจารย์
มันบนนี้จะก่อนเก่ามาได้ที่ครับ
อ่างวดนั้นออกหกหาอาจารย์ก็ให้เน้นให้หกหาเนาะ
ครับครับ
งวดหาหกนี่อาจารย์ก็วงเน้นให้เลยหาหก งวดเมื่อกี้นี่มาหลักสิบอาจารย์อยู่เด้
ครับ
มามา
มามา
สี่บ่
มาสี่ครับ
เออ
เออตัวหลักหน่วยผาด
อืมแต่ว่าตัวที่เน้นบ่มาเนาะอาจารย์เน้นศูนย์สองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ ครับครับ
บ่เข่าก็คือบ่เข่าพี่น้องงวดที่แล้วเนี่ยอ่า
ครับครับ แต่งวดนี้มันใจหลักสิบหก
มั่นใจหก
หกครับ
หกหลักสิบชุดบนพี่น้อง
หกหลักสิบครับตัว
หก
หลักหน่วยก็หาบ่มักก็ให้ไปจับแซว
อ่า
เพราะว่าหกยืนแน่นอน
หกห้าหกเจ็ด
ถ้ารูดก็ ให้รูดหกครับ
หกห้าหกเจ็ดหกสองหกสามเน้นคักๆคือหกห้า
ครับ
นะครับหกห้าหกละหกเจ็ดหกสองนี่ร่องไว้
ครับครับ
เออกับหกสามนี่
ครับครับ
เน้นคักๆคือหกห้ากันมีหกศูนย์กับหกเก้าอยู่ด้วยพี่น้องได้กันนะตัวกันนะ
ครับครับครับ
สามตัวเน้นคือเจ็ดหกห้าถ้าเน้นคือหางตัวเจ็ดหกเดียวเอ่อตัวเจ็ดหกห้า
ครับ
นะครับตัวเน้นคือเจ็ดหกห้าตัวรองเจ็ดหกสองกับเจ็ดหกเจ็ดหลักร้อยห้ากับเจ็ดผู้ใดมักหาเอาหามาใส่
ครับ
อ่า เจ็ดหกสามนี่เป็นตัวกันนะครับเอาชุดล่างอาจารย์
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่สี่กับเจ็ด
ครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวตกกันก็เจ็ดห้ากับสี่ห้า
เจ็ดห้าสี่ห้า
ครับแต่ล่างนี่มั่นใจไปที่เจ็ด
ล่างนี่มั่นใจไปที่เจ็ด
ผมว่าล่างที่เจ็ดแน่นอน
ล่างนี่มีเจ็ดแน่นอน
เพราะผมฝันเกี่ยวกับเลขเจ็ด
อืม ล่างมีเจ็ด
ครับ
หกนี่ไอ้บนนี่มีหก
มีหกครับ
อ่า
ถ้าซ้ายวิ่งให้วิ่งบนหกวิ่งล่างเจ็ด
อ่า
เออ
นะครับเม็ดเดียวก็คือผู้ใดมักท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่งบนหกล่างเจ็ด
ครับ
เอาจับคู่
จับคู่ไปที่เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ครับ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็กันสี่ห้าครับเจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
กันเจ็ดห้าสี่ห้า
ครับ
เน้นคักๆตัวใดครับชุดล่าง
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสอง
ครับ
ร่องเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์
ครับ
อ่าร่องเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็สี่หนึ่ง
ครับ
อ่า นะครับตะวันเน้นคักๆเม็ดเดียวคือเจ็ดสอง
ครับ
บนนี่คือหกห้า
ครับ
สามตัวนี่หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อเจ็ดหกห้า เจ็ดหกสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกสามแต่ชุดบนเพิ่นเน้นคักก็คือเจ็ดหกห้า
ครับ
นะครับเพื่อได้เลขไทยรางวัลเลขไทยสามตัวหรือเพื่อได้โชครางวัลใหญ่เนาะอาจารย์เนาะอ่า
ครับ
มักส่วนตัวตัวใดคิดว่างวดนี้อาจารย์
หกหากับหกเจ็ดนี่ครับ
หกห้ากับหกเจ็ด
ครับ
ชุดบนนี้นะ
ครับชุดบนครับ
อ่า
เจ็ดหกห้าเจ็ดหกเจ็ดครับ
เจ็ดหกห้าเจ็ดหกเจ็ดชุดบนคิดว่า
เจ็ดหกเจ็ด สองชุดครับ
คิดว่าสองชุดนี้
ครับ ตัวเลขล่างเนี่ยมั่นใจเจ็ดสองกับเจ็ดสาม้
โอ
เจ็ดสามเป็นเลขฝัน
อืมเอาแต่ว่าบริเขียนมาเลขฟัน
บ่ยังบ่ได้เขียนครับ
อืมบริเขียนใส่ให้ป่ะครับผมเขียนฟันใส่ในกระดาษตัวครับอาจารย์
บ่ เออมาปากกามา
อ่ะนะเด็กฟันแม่งได้ขึ้นได้เจ็ดสาม ฟันได้เป็นตัวเลยป่ะอาจารย์
ฝันได้เจ็ดสองเจ็ดสามครับ
อืมเขียนฟันใส่เนี่ยอาจารย์นะ เขียนทั้งไตลงไปเลยตัวยังไงนะอาจารย์ อ่า
เจ็ด สาม
อ่านะ
อืม
ครับอันนี้เลขฟัน
ครับ
อ่าโอ้ฝันคือความฝันฝันได้เจ็ดสองเจ็ดสาม
ครับผม
อ่า ถามว่ามาเจ็ดสองเจ็ดสามนี่ละ
ครับ
อ่าพี่น้อง อืมฝันได้เป็นตัวเลยบอกที่จังไหน
ฝันที่ที่ผ่านผ่านมาเนาะ สุดก่อนเนี่ยคนผู้นี้แหละมาบอกผมว่า
มาบอกอืม
มันเขามาบอกนะ
อืม
สุดก่อนเขาบอกว่าถือบ่ละเลขนั่น
อืม
ผมว่ามันบ่ทันออกบ่ออกหยังมันออกแล้วเขาเจ้าว่า
อืม
อันผมเลยขึ้นไปถามว่ามันออกตัวใด มันออกแปดหกหนึ่ง
อืม
วันนี้ผมก็เลยตื่นโอ้มันคือออกเลขขี้ร้ายแต่เนาะบัดนี้ผมก็มาซื้อแปดหกหนึ่งแปดหนึ่งหกแต่มันออกแปดหนึ่งหก
โอ้งวดงวดนั้นที่เคยเคยฝันแม่นเคยฝันถูกงวดนี้กับผู้นี้ละมาบอก
เออ บ่ ผู้เก่านี่แหละครับ
อ่า
งวดนี้ผู้เก่านี่ก็มาบอกอีก
อ่า
ไปนั่งอยู่เรือนหลังนั้น ก็นั่งอยู่โต๊ะแบบนี้แหละ
อืม
ก็ถ้ารอเลขสิออกนั่นล่ะผมก็นั่งฟังเลขนำกัน
อืม อืม
บัดนี้มีแขกมาทางนอกผมเลยย่างไปข้างนอก
อืม
คุยแขกแล้วผมเดินเข้ามาบัดนี้ ผู้นั่งอยู่เดี๋ยวว่าเลขออกแล้วเด้ว่าซั่น
อ่า
ฟังแล้วเมื่อกี้ออกแล้วเลขล่างออกก่อนแล้วว่าซั่น
อืม
ผมเลยถามว่ามันออกตัวใดเลขล่างออกเจ็ดสอง
อืมเอา อ่า
เออวันนี้ผมว่าผู้นี้บอกผมสามเทื่อแล้วมันสิออกเป็นตัวกลับเด้
อ่า
ผมสิเน้นว่าเป็นตัวกลับ
เอาเพิ่นบอกเจ็ดสองก็เขียนเจ็ดสาม
นะ โคตรบอกขึ้นเด้
อ๋อ
ตามสูตรที่ฝันมา
ถ้าคนคนเพิ่นบอกเจ็ดสอง
บอกเจ็ดสองครับ
อาจารย์เรียกว่าอ่าคนคนบอกให้เพิ่มขึ้น
ครับ
ผีบอกคนคนบอกขึ้น
ตัวคนบอกน่ะมันสิขึ้น
จะขึ้นอีกแต้มหนึ่ง
แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นเลขกลับ
อ่าจะเป็นเลขกลับ
แต่กันไว้เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
อ่า เจ็ดสองเจ็ดสามอ้าวพี่น้องจะว่าเบาเถาเอ้าเพิ่นคือบอกเจ็ดสองอาจารย์ที่เขียนเจ็ดสามเพิ่นเพิ่มขึ้นให้พี่น้องเด้อ
เพิ่มขึ้นครับเพราะ
นะเพิ่มขึ้นตัวหนึ่ง
ว่า ผู้บอกเป็นคนครับ
อ่า ถ้าคนบอกนี่เพิ่มขึ้นพี่น้อง
แต่ว่าผู้ผู้นี้มาบอกผมสามเทื่อถือถึงสามเทื่อเด้
อ่าเอานะครับความฝันเจ็ดสองเจ็ดสามตรงกับตัวเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
อ่าชุดล่างพอดี
ครับ
เจ็ดสองนะพี่น้องเด้อนะครับเน้นคักๆเจ็ดสองนะครับความฝันอาจารย์ว่าเจ็ดสองกับเจ็ดสามตรงกับชุดที่อาจารย์ให้นะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่างสี่กับเจ็ดเด่นที่เจ็ดนะครับเจ็ดสองตัวเน้นพี่น้องนะครับหาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งตัวรองเจ็ดห้าสี่ห้าตัวกันนะครับชุดล่าง ชุดบนเน้นหกห้านะครับหกเจ็ดหกสองหกสามตัวร่องหกศูนย์หกเก้าตัวกันนะครับชุดสามตัวเจ็ดหกห้าตัวเน้น เจ็ดหกสอง เจ็ดหกเจ็ดตัวร่องนะครับเจ็ดหกสามตัวกันอ่า ฟันคักๆชุดบนคือหก หกหากับหกเจ็ด
หกห้าหกเจ็ด
อ่า
ล่างกับเจ็ดสองเจ็ดสาม
ล่างเจ็ดสองเจ็ดสามพี่น้อง
อย่างละสองคู่
ชุดบนหกห้ากับหกเจ็ด
ครับ
อ่าล่างเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสาม
ครับ
เอา
แค่นั้นครับ
อ่านะครับท่านผู้ชม หาได้เฮ่นะอาจารย์เนาะคิดว่าจะได้เฮ่ว่าอาจารย์กันเถอะ
โอ้มั่นใจอยู่เด้
อ่าคิดว่าจะได้เฮ่อยู่นะพี่น้องเนาะ
ผมอยากมันเข้าสามตัวพุ่นนะ เจ็ดหกเจ็ด
หลักร้อยหากับเจ็ดได้พี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่มักเจ็ดเอาหาใส่เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อ่าเอาขอบคุณอาจารย์สิงห์ท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณ เอฟซี
ครับ
แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านให้โชคให้มาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ